สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับสำหรับคลิปนี้มาแนะนำวิธีการทำสัตว์ขี่ฟองอากาศกันนะครับ ซึ่งสัตว์ขี่ฟองอากาศก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือเวลาเดินหรือเคลื่อนที่เนี่ยตัวละครของเราก็จะล่องลอยอยู่ในฟองครับคล้ายๆลูกโป่งวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งก่อนที่จะทำสัตว์ขี่ฟองอากาศนะครับ เราจะต้องปลดล็อกระบบสัตว์ขี่ก่อน ซึ่งมันจะปลดล็อกตอนที่ตัวละครของเราเนี่ยมีเลเวล หกสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ โดยวิธีการทำสัตว์ขี่ก็คือเราจะต้องหาวัตถุดิบต่างๆนะครับ แล้วก็ไป craft กับเด็กชุดหมีคนนี้นะครับ ซึ่งเด็กคนนี้จะอยู่ที่ด้านบนขวาของเมืองพอนเทล่านะครับ โดยวัตถุดิบในการ craft ก็จะประกอบด้วยคทาสีม่วงอันนี้นะครับจำนวน สี่ อันนะครับ ซึ่งอันนี้จะยากที่สุดเพราะว่าสายฟรีเนี่ยสามารถซื้อได้แค่สัปดาห์ละ หนึ่ง ชิ้นนะครับ ในขณะที่สายเติมเนี่ยสามารถใช้สกุลเงินแมวซื้อจาก Mystery Shop ได้นะครับสำหรับวิธีการหาคทาอันนี้สำหรับสายฟรีก็คือเราจะต้องใช้แต้ม Union นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นแต้มที่เราได้จากการช่วยเหลือเพื่อนจากการลงดันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการลงดันรายวัน Anthem Trial หรือว่าการลงดัน Misty Forest นะครับ รวมถึงการลง dungeon Helheim ต่างๆด้วยครับ ซึ่งเราจะได้แต้มเหล่านี้มานะครับ โดยตอนที่เรากดลง dungeon นะครับ มันจะมีติ๊กถูกตรงคำว่า assist อยู่นะครับ ซึ่งแปลว่าในการลงดันครั้งนั้นนะครับ เราจะเป็นการช่วยเหลือเพื่อนโดยการที่ไม่เอารางวัลนั่นเองนะครับ โดยพอเราเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนในการลงดันก็จะได้รางวัลเป็นแต้ม Union หรือว่าแต้มช่วยเหลือมาแทนนะครับ โดยแต้ม Union ครับจะสามารถหาได้วันละ ห้าร้อย ชิ้นนะครับ แต่ว่าทั้งสัปดาห์เนี่ยจะหาได้รวมกันทั้งหมด สองพันห้าร้อย ชิ้นเท่านั้นนะครับ ซึ่งพอเราเก็บแต้ม Union จนครบ หกร้อยยี่สิบห้า แต้มแล้วเนี่ยก็สามารถนำไปแลกคทาอันนี้ได้นะครับ ซึ่งคทาอันนี้จะสามารถแลกได้แค่สัปดาห์ละ หนึ่ง ชิ้นนะครับ แปลว่าถ้าเกิดเราเป็นสายฟรีนะครับ เราจะต้องใช้เวลา สี่ สัปดาห์ในการแลกคทาอันนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเป็นสายเติมครับ ให้เราเข้าไปที่ อาร์ โอ Shop นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ในส่วนของ Mystery Shop นะครับ โดยร้านค้าอันนี้นะครับ มันจะสุ่มของมาให้เราซื้อนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่เจอคทานะครับ ก็ให้เรากด refresh นะครับ ซึ่งในทุกๆวันนี้เราจะสามารถ refresh ได้ฟรี สาม ครั้งนะครับ หลังจากนั้นจะต้องใช้ตั๋วรูปดาวอันนี้นะครับในการ refresh หนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเราเป็นสายเติมที่ไม่ได้รีบก็ refresh วันละ สาม ครั้งก็ได้นะครับ แต่เกิดอยากมีสัตว์ขี่ฟองอากาศก่อนใครก็ใช้ตั๋วกด refresh ไปรัวๆเลยนะครับ อย่างที่สองก็คือ Memory Fragment นะครับ เป็น gem สีม่วงอันนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถหาได้จากการล่า mini boss ก็ได้นะครับ ซึ่ง mini boss ที่ drop gem อันนี้ก็ได้แก่ตัว mini boss ไม้โยกเยกนะครับ Cat O Nine Tail Griffon แล้วก็อีกหลายตัวเลยนะครับ ถ้าเป็นช่วงที่เซิร์ฟเปิดแรกๆก็คงล่า mini boss ไหวแค่ตัว mini boss ไม้โยกเยกนะครับ หรือว่าถ้าไม่อยากเสียเวลาก็ดึงจากตลาดกลางเลยก็ได้นะครับ ราคาชิ้นละ ห้าพัน เซนีนะครับ ใช้ทั้งหมด ห้า ชิ้นก็รวมเป็น สองหมื่นห้าพัน เซนีนะครับ และชิ้นต่อมาก็คือสมุดสีเขียวอันนี้นะครับ ซึ่งตัวสมุดอันนี้ก็สามารถซื้อได้จากตลาดกลางเช่นกันนะครับ ราคา สองพันห้าร้อย เซนีนะครับ ใช้ทั้งหมด สิบ อันนะครับ ก็รวมเป็น สองหมื่นห้าพัน เซนีนะครับ รวมแล้วทั้ง Memory Fragment แล้วก็ตัวสมุดอันนี้นะครับ จะใช้เงินเซนีทั้งหมด ห้าหมื่น เซนีนะครับ แล้วก็วัตถุดิบสุดท้ายก็คือตัวเงิน Eden Coin นั่นเองนะครับจำนวน สอง ล้านนะครับ ซึ่งก็ได้จากการเดิน quest หรือว่าฟาร์ม monster แล้วก็เอาวัตถุดิบมาขายนะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอเข้าไปซื้อคาถาอันที่สี่ก่อนนะครับ อันนี้ผมเก็บรวบรวมมาแล้วสามอันนะครับ ก็คือทยอยซื้อมาสัปดาห์ละหนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันที่สี่แล้วนะครับ แล้วก็เดินไปหาเด็กชุดหมีนะครับ เพื่อที่จะไปคราฟสัตว์ขี่ฟองอากาศนะครับ แล้วก็ซื้อวัตถุดิบที่เหลือด้วยนะครับ อ่ะโอเคครับคาถาเราครบแล้วนะครับ แล้วก็จะไปซื้อ Memory Fragment ต่อนะครับ อันนี้ผมจะไม่หาจาก mini boss นะครับ เพราะว่ามันน่าจะ drop ยากนะครับ ก็เลยซื้อจากตลาดกลางราคาชิ้นละ ห้าพัน นะครับ ซื้อมา ห้า ชิ้นก็คือ สองหมื่นห้าพัน นะครับ วัตถุดิบที่สามก็คือตัวสมุดสีเขียวอันนี้นะครับ ราคาชิ้นละ สองพันห้าร้อย นะครับ ก็ซื้อมาจำนวน สิบ ชิ้นนะครับ รวมแล้วก็เสียซีนีไปทั้งหมด ห้าหมื่น แล้วก็ Eden Coin อีก สองล้านนะครับ แล้วก็จะสามารถ craft เป็นสัตว์ขี่ฟองอากาศได้นั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานก็คือเข้าไปที่เมนูสัตว์ขี่นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัวสัตว์ขี่ฟองอากาศแล้วกดใช้งานนะครับ จากนั้นก็ลองกดขี่สัตว์ที่ด้านซ้ายล่างดูนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้สัตว์ขี่ฟองอากาศมาแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำการทำสัตว์ขี่ฟองอากาศนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่กด Super Thanks ให้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ